จากสิ่งแรกและสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องจัดการบนชายหาดบางแสน คือขยะปริมาณมหาศาลจากน้ำมือนักท่องเที่ยว และจากน้ำทะเลที่พัดพามาจากที่อื่น สิ่งที่ต้องจัดการตามมาก็คือสินค้าและบริการเพื่อความสุขสนุกสนานบนชายหาดทั้งหมด เนื่องจากหาดบางแสนยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของผู้คนทุกชนชั้นเพศวัย ที่มาเล่นมากินมาเที่ยวมาทัวร์หรือแม้แต่มาทัศนศึกษาก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมค่ะ
นอกจากเป็นเทศบาลต้นแบบแล้ว
ครับ
อ่าการเป็นต้นแบบในการจัดการชายหาดบางแสนต้องทำอะไรบ้างคะ
ครับ โอ้แน่นอนคือบางแสนเนี่ยทุกคนรู้จักชายหาดบางแสนดีใช่ไหมครับบางแสนทุกคนก็รู้ว่าจะเป็นหาดชิงชาบทัวร์เสียงดัง
ค่ะ ทัวร์ลง <chuckles>
เตียงล่ม คือมาบางแสนไม่เห็นชายหาดเลยอันนี้ทุกคนทุกคนอาจจะชินตาแม้กระทั่งตัวเออผมเองซึ่งซึ่งโตที่นี่ด้วยนะครับเป็นคนพื้นที่เนี่ยเราก็เห็นตั้งแต่เด็กเอ๊ะเกิดมาเราก็เห็นมีแต่ร่มมีแต่เตียงละ
อ่ะเห็นแต่เตียง ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ลึกๆก็เคยยังมีคำถามอีกในฐานะที่เป็นคนพื้นที่เอ๊ะแล้วเราจะมาเล่นทรายโล่งๆแบบนี้ได้ยังไง
อ่า
ใช่ไหมครับแต่ว่าพอในการปฏิบัติงานจริงเนี่ยค่อนข้างยากเนื่องจากว่ามันเป็นมาช้านานหลายสิบปีช่วงยุคของผมเข้ามาเนี่ยเราก็คืออ่าเป็นต้องการต้องการไปขยายความต้องการของประชากรคนอื่นที่ไม่ใช่คนพื้นที่ไม่ใช่แม่ค้า
อืมอืม ค่ะ อืม อืม อืม
คือยุคผมเนี่ยผมไม่ได้เอาใจคนใดคนหนึ่งแต่ผมมองว่าบางแสนมันไม่ใช่ของคนบางแสนอย่างเดียวอ่ะมันเป็นสมบัติของชาติ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางพี่ต่อ
อืม
หรือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาบางแสนเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ชายหาดไม่ใช่ว่า
อ่าอ่าอ่า อืม
คนบางแสนหรือคนพื้นที่ฉันจะมายึดทำมาหากินอย่างเดียวมันไม่แฟร์
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าเราอยากจะจัดระเบียบ
สิ่งที่จะต้องจัดการคือทุกอย่างที่อยู่บนชายหาด ซึ่งเทศบาลเมืองแสนสุขจัดระเบียบโดยการแบ่งกิจการและบริการต่างๆ ออกเป็น เก้า กลุ่ม ซึ่งคนไทยทั้งประเทศและนักท่องเที่ยวก็จะต้องคุ้นเคยเป็นอย่างดี และถือเป็นสัญลักษณ์ของหาดบางแสนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเตียงหรือเก้าอี้ผ้าใบค่ะ
ของพี่นี่กี่ล็อกกี่ตัว
ล็อกเดียวค่ะ
ล็อกเดียวมีเตียงกี่เตียงคะ
อืม เตียงถ้าเอาทั้งหมดจริง ๆ มันก็ประมาณ
อืม
สี่ร้อยอะ สี่ร้อย กว่าเตียงอะเนาะ
โอ้สี่ร้อยกว่าเตียงเลยเหรอคะ
อืมใช่สี่ร้อย
ก็เยอะอยู่นะ
เยอะ
ค่ะทำมากี่ปีแล้วคะ
ๆ ทำมาปีนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบ
อา
หูยี่สิบเอ็ดปียี่สิบปีก่อนเตียงก็วางอย่างนี้ไหมคะ
ไม่อะ เมื่อก่อนเขาแบบ เขายังไม่จัดเป็นระเบียบแบบเนี้ย
อืมอืม
ก็ค่อยๆ ก็เริ่มเป็นระเบียบขึ้นมา
ค่ะ
ก็มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ อะไรเงี้ย ให้
อืม
ผู้ประกอบการปฏิบัติ
ค่ะตอนนี้มีสักกี่เจ้าทำเตียงผ้าใบ
ใช่ เตียงผ้าใบอะนะ ตอนนี้ก็มีจัดระเบียบแล้วมีทั้งหมด แปดสิบหก
แปดสิบหกเจ้า
ค่ะ
เจ้าหนึ่งก็เป็นร้อยเหมือนพี่ป่ะ
ค่ะ
สอง หาบเร่ที่วางขายสินค้าริมทางเดิน สาม ล้อเลื่อนหรือรถเข็นขายสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่จะขายของที่ระลึกเสื้อผ้าของใช้ของเล่น เช่น ห่วงยางหลากสีสันค่ะ ไก่ย่างหรือที่นักท่องเที่ยวจะเรียกกันติดปากว่าไก่เหลือง เรือซึ่งรวมทั้งสกูตเตอร์ เรือกล้วยหรือ banana boat ค่ะ แผงลอยขายอาหารริมชายหาด แผงลอยขายอาหารบริเวณสวนหย่อม บริการนวดแผนไทย กิจการให้เช่าห่วงยาง
อีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบางแสนค่ะ ถ้าใครมาบางแสนแล้วไม่ได้เล่นห่วงยางแบบนี้ ถือว่ามาไม่ถึง
ทุกอย่างที่อยู่บนชายหาด
อ่า
ก็จะต้องมีใบอนุญาต
ค่ะ ใบอนุญาตเปิดกิจการ
ผู้ประกอบการ ห่วงยาง
ห่วงยาง
เราจะกำหนดแม้กระทั่งจำนวนเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาหิ้วมากลางยิ่งเสาร์อาทิตย์ถ้ามาบางทีเตียงอยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะเกะกะแล้วทะเลาะกันประจำ
อืม เออเออ
เพราะว่าบางทีนักท่องเที่ยวก็อยากจะมองทะเลก็มียางมาบัง <laughs> แล้วบางทีน้ำขึ้นสูงเนี่ยตรงนี้ก็วางไม่ได้เขาก็เอาขึ้นไปบนถนนมั่งบางทีเอาลงไปลอยืน้ำมั่งมันก็บังวิวก็อะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันก็เป็นเรื่องปกติขึ้นอยู่กับธรรมชาติ
เก็บ เออ ขึ้นใหม่ อ ม ค่ะ อืมอ่ะ
จริงๆเราก็เคยนำเสนอว่าทำไมไม่เอารูปแบบอื่นมั่งเขาบอกมันไม่ทน
มันไม่ทนอันนี้ทนสุดแต่
แล้วมัน นี่ก็เป็นยางในล้อรถ
แต่ว่ายังไงก็ต้องยางในล้อรถ
ใช่รถบรรทุกคนที่มาบางแสนเขาเล่นไม่เป็นยะเป็นอย่างไม่ใช่ฝรั่งที่แบบประดิษฐ์ประดอยนอนอะไรอย่างนี้
ทนที่สุด ค่อยๆลอยเออ
อะไรอย่างนี้ที่นี่คือกระโดด
อันนี้คือแบบคว่ำกระโดดอืม
<laughs> อะไรประมาณนั้นครับ
ให้เช่าห่วงยางสีดำเนี่ยแบบเนี้ยคนยังนิยมอยู่ไหมคะคนยังชอบเช่าอยู่ไหม
ก็นิยมนะคนก็ชอบเช่านะลูก
เออเออ
บางคนสนุกมาถึงก็เอาห่วงยางแล้ว
ไม่เปลี่ยนไปใช้ยางการ์ตูนอ่ะ
เด็กบอกถ้าเด็กเล็กๆเขาจะใช้ยางการ์ตูน
เออเออ
อ่าใช่ห่วงไอ้พลาสติกอะ ยายเลยอ่าใช่
พลาสติก ค่ะแต่ถ้าคนใหญ่
คนใหญ่ต้องใช้ต้องต้องใช้อย่างนี้
คนโตต้องอย่างนี้ทั้งนั้น
ใช้อย่างนี้
มันเป็นสัญลักษณ์ของบางแสนไปแล้วนะ
จ้า
ห่วงยางสีดำ
ค่ะ
และสุดท้ายคือบริการนวดแผนไทย แต่จะต้องจัดการอย่างไรต่อขอไปเริ่มต้นในสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของหาดบางแสนก่อน นั่นก็คือเตียงผ้าใบที่วางเรียงรายตลอดริมชายหาดค่ะ
เตียงผ้าใบนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของบางแสนมาตั้งแต่สมัยเกิดใหม่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ตั้งแต่ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามได้เข้ามาบุกเบิกเนี่ย
อืมอืม
สักพักหนึ่งก็พอเริ่มมีชื่อเสียงคนก็เริ่มมาทำมาหากินจับจองก็เป็นอย่างเงี้ยผมเกิดมานี่ก็อายุจะสี่สิบแล้วนะฮะ
ค่ะ เออก็จะเป็นร่มอย่างนี้เลย
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็สีนี้แล้วก็ร่มแบบนี้ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
ค่ะ
ก็แต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีแต่ละล็อกเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันจนอดีตนายกก็มาจัดระเบียบได้ระดับหนึ่งแล้วล็อกก็ยังไม่เท่ากันก็มีเล็กมั่งสิบสองเมตรสิบแปดเมตรยี่สิบสามยี่สิบสี่เมตรจนตอนที่เอาเราจัดระเบียบเนี่ยเราก็เลยว่าเพื่อความเท่าเทียมกันทุกคนเฉือนคนที่เกินก็เฉือนเหลือสิบเก้าเมตรเท่ากันอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม อืม ค่ะ อืม ถ้าคิดเป็นเป็นพื้นที่ที่เป็นบริเวณชายหาดเนี่ยค่ะเราจะนับจากตรงไหนอะคะ
อืม
ที่กางร่มได้ระยะเท่าไหร่ห่างจากทะเลเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยคุมไหมคะ
อ๋อห่างจากทะเลคงคุมขนาดนั้นไม่ได้เพราะว่าน้ำทะเลมันไม่เท่ากันธรรมชาติ
ค่ะ อืมอืมอืม
บางวันขึ้นเท่านี้เท่านี้แต่ว่าเราจะให้เอาร่มเป็นแปดแถวซึ่งมันก็จะเท่ากันทั้งหมดคือถามว่ามันเป็นระเบียบไหมเป็น
อืม แปดแถว ค่ะ ใช่เท่ากันหมดเลยตอนเนี้ย
ใช่แต่ว่าถามว่าจะมายึดจากธรรมชาติก็ลำบากบางครั้ง
อ๋อเรายึดถือว่าเรายึดจากแนวต้นมะพร้าวแล้วกัน
จากแนวมะพร้าวออกมาอีกแปดแถว
แปดแถว
ประมาณนี้ก็ก็จะประมาณหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เรากำหนดความกว้างล็อกหนึ่งไม่เกินสิบเก้าเมตร
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ละล็อกสองล็อกติดกันเนี่ยเราจะให้เว้นห่างหนึ่งเมตรเพื่อให้ขืยับเก้าอี้แล้วก็เดินลงทะเลได้แต่ระหว่างสอืงล็อกไปกับอีกสองล็อกเราจะเว้นห่างอีกแปดเมตร
อ ม อ ม ค่ะเพื่อ
นะครับเราจะมีก็เพื่อให้มันมีช่องว่างแล้วก็พอแบ่งอย่างนี้ไปอีกหลายๆอีกห้า
อืม
ห้าชุดเนี่ยชุดละสองช่องเนี่ยห้าชุดเราจะมีช่องว่างอีกสิบแปดเมตร
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อให้เพื่อให้มันมีที่ว่างเบรกสายตาให้มีคนไปนั่งเล่นทรายอะไรได้บ้าง
อืม ค่ะ
จนทั้งหมดเนี่ยเรามีทั้งหมดประมาณเจ็ด
อืม
เจ็ดถึงแปดจุด
เจ็ดถึงแปดจุด
แต่จะมีจุดใหญ่ๆเลยเนี่ยตรงบริษัทเจ้าพ่อแสนที่ที่เห็นตรงนี้ตรงนี้จะกว้างที่สุดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะ กว้างเออตรงนี้เว้นวรรคไว้
ใช่แล้วก็ตรงหลังวงเวียนบางแสนตรงนั้นอีกประมาณเกือบร้อยเมตรประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรคือทั้งหมดเนี่ยเรารวมให้ได้ประมาณห้าร้อยเมตร
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเรามีนโยบายเราขอคืนมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของพื้นที่ สองจุดหกกิโลเมตรเพราะฉะนั้นหลักๆหัวใจก็คือต้องการให้คนได้เล่นทรายเราจะจัดพื้นที่จริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สองจุดหก กิโลเมตรครับ
อืม
นอกจากควบคุมพื้นที่การจัดวางเตียงผ้าใบเพื่อเว้นที่ว่างสาธารณะให้คนมาเที่ยวปูเสื่อนั่งเล่นปิกนิกกันเองและเปิดพื้นที่สำหรับเดินลงทะเลเล่นก่อกองทรายแล้วยังควบคุมการตั้งวางเตียงผ้าใบด้วยโดยจะต้องกางแล้วเก็บทุกๆวันธรรมดาจะยกเว้นให้กางค้างคืนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์เท่านั้นเพื่อเปิดพื้นที่ให้ชายหาดโล่งกว้างแต่เตียงผ้าใบก็ยังถือเป็นจุดขายหลักที่สร้างรายได้ดังนั้นการจะจับจองพื้นที่ทำเงินจึงต้องมีการจับสลากและเปลี่ยนผู้ประกอบการในทุกๆปีด้วยค่ะ
ถ้าคุณต่อมาช่วงจับฉลากจะสนุกมากเขาไปบนทั่วสารทิศเลย
จริงเหรอว่าขอให้เขาได้เตียงผ้าใบเหรอ
เพราะว่าได้ทำเลดีๆเนี่ยเขาจะหากินในทั้งปี
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้ามาอยู่โซนตรงที่เราอยู่ตรงนี้ถือว่าทำเล ค่อนข้างก็โอเคแล้วแต่เดี๋ยวไม่ถ้าต้นหาดเนี่ยจะดีมาก
อ่าอ่าอ่า
เพราะเขาไปบนกันแล้วก็เขาจะต้องมาจับฉลากว่าสมมติปีนี้เขาได้ล็อกห้า
อืม ค่ะอืม
ปีนี้อาจจะจับดวงไม่ดีอาจจะย้ายไปล็อกสี่สิบกว่าอยู่ไกลซึ่งตรงนี้มันธรรมดาขายไม่ค่อยได้
โอ้ไกลหน่อย อืมอืมอืม
มันเป็นแหล่งทำมาหากิน
เช่นเดียวกับกิจการร้านค้าและหาบเร่แผงลอยทั้งขายอาหารข้าวของเครื่องใช้และของที่ระลึกต่างๆก็ต้องมีการจับสลากเพราะมีคนต้องการเข้ามาทำกิจการมากกว่าพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด ราคาขายสินค้าต่างๆทุกชนิดทุกประเภทก็มีการกำหนดราคากลางที่จะต้องแสดงราคาชัดเจนเพื่อไม่ให้พ่อค้าแม่ค้ากับนักท่องเที่ยวต้องทะเลาะกันเพราะราคาอาหารแพงเกินจริงค่ะ
เรา limit แม้กระทั่งจำนวนอาหารนะฮะสมมติเขาเรียกว่าหาบเร่อยู่เป็นหาบหาบเล็กๆอย่างเงี้ยเราจะให้ขายได้สามอย่าง
อือฮึ ค่ะอ่ารถขายอาหารอืม
แผงลอยอาหารเราก็จะมีทำเลอยู่ตรงนู้น
โอ้โฮ
กำหนดขายอะไรบ้างแต่ก็ยังคุมได้ไม่หมดอย่างราคาอีกเราก็มีราคากลาง
ละเอียดมาก ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็ได้รับการร้องเรียนตลอดทำไมของบางแสนแพงจังจริงแล้วบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องให้ความเข้าใจว่าแม่ค้าพวกเราเนี่ยขายล็อกหนึ่งแค่สิบเก้าเมตรเองนะคนหนึ่งเขาขายเพราะฉะนั้นเขาขายได้นิดเดียวเขาซื้อปลีก
ค่ะ ต่อวันเออ
มาขายปลีกเพราะฉะนั้นต้นทุนย่อมสูงกว่า
ค่ะเออ
คือเขาไม่ได้เป็นร้านอาหารใหญ่ๆไปซื้อจากตลาดโอ้โหซื้อส่งมาเยอะๆเพราะฉะนั้นอาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันก็ไม่ได้เกินไปเพราะตรงนี้เราก็ควบคุมอยู่แล้วก็ที่สำคัญอาหารทะเลมันแพง
อาๆ มาเยอะ ๆอืม อืม ค่ะ อา
แพงจริงๆผมก็ทำร้านอาหารเราก็รู้ว่า
ๆ ค่ะ
โอ้โหต้นทุนเดี๋ยวนี้มันสูงมาก
อืม
ปูเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยต่อโล
ค่ะ
ก็เนี่ยมันมันขนาดนี้แล้วอะฮะ
อืม มาถึงวันนี้นะคะ บางแสนเปลี่ยนแปลงไปจากสถานตากอากาศบางแสนมากน้อยแค่ไหน?
ก็ส่วนที่จะเปลี่ยนก็คือเรื่องการจัดการ
อืม
ระบบการจัดการเรื่องการดูแลชายหาดแล้วก็การดูแลรักษาเมืองการมีสิ่งท่องเที่ยวใหม่ๆสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอันนี้ต้องมีเพื่อเพื่อให้สอดรับกับการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวคือมันต้องตอบรับคนทุกกลุ่มบางแสนเนี่ยรับตั้งแต่กลุ่มชาวบ้านยันคนรวยได้ปีหนึ่งเกือบสองล้านคน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อาๆ โอ้โฮ สองล้าน
ที่ตามสถิติจากการท่องเที่ยวก็ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด ล้านเศษๆเหมาะกับประมาณกลางๆสำหรับเมืองแต่ว่าที่นี่มันจะเป็นเป็นเป็นเมืองสำหรับวันหยุดนะ
ค่ะ แสดงว่า High season ของบางแสนเนี่ยคือ สุ หยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่กับวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเดียวนี่คนจะเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
long weekend คนก็เลือกไปที่ไกลกว่า
บางแสนเนี่ยเป็นหาดทรายยอดนิยมที่สุดของคนไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังพูดได้ไหมคะ?
ผมว่ายังพูดได้นะสำหรับคนกลุ่มใหญ่
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่แบบเขาสามารถเดินทางค่าใช้จ่ายไม่ต้องมากสะดวกด้วยใกล้แล้วมีเวลาน้อยถ้าในสายตาคนทั่วไปก็คงเป็นร่มเตียงผ้าใบชายหาดไก่เหลือง
สะดวก อา อืมๆ อา
เพราะอันนี้มันมันเป็นสิ่งที่คนเห็นชัดเจนมาแต่อดีต
ค่ะ อืม
แต่อย่างที่บอกผมมองโอเคอันนี้มันเป็นสิ่งที่สายตาเราเห็นแต่อย่างที่ผมผมมองลึกไปกว่านั้นก็คือเห็นความเป็นกันเองของคนความเป็นความเป็นชาวบ้านวิถีชีวิตดั้งเดิมก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เราเราไม่ได้มีอะไรมาแทรกทำให้คนไปเปลี่ยนมากมาย
อา อา ค่ะ อืม
คือคนในอดีตก็ก็อย่างเงี้ยแค่มีระเบียบเข้ามาใส่ให้
อา ๆ
มากขึ้นเท่านั้นเอง
ไม่ว่าจะเป็นสถานตากอากาศบางแสนเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อน หรือจะเป็นชายหาดสาธารณะในการปกครองดูแลของเทศบาลเมืองแสนสุขในวันนี้ บางแสนก็ยังคงเป็นชายหาดท่องเที่ยวในดวงใจ ชายหาดแห่งแรกในความทรงจำ และชายหาดยอดนิยมของคนทุกชนชั้นฐานะอีกนับล้านคน และที่สำคัญที่สุดคือเป็นชายหาดสาธารณะของคนไทยทั้งประเทศ ที่ไม่ว่าจะเป็นชาวตำบลแสนสุขแต่ดั้งแต่เดิมคนต่างถิ่นที่เข้ามาทำมาหากินหรือศึกษาเล่าเรียน และนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเป็นครั้งคราวก็ตาม จะต้องช่วยกันดูแลรักษาความเป็นธรรมชาติของบางแสน ให้บางแสนแสนสุขเหมือนในอดีตที่ผ่านมา และยาวนานต่อไปในอนาคต
ช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา
วันดีคืนดีน้ำทะเลที่บางแสนก็กลายเป็นสีเขียว จริงๆแล้วไม่ใช่สีของน้ำนะคะ แต่เป็นสีของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่าแพลงก์ตอนบลูมค่ะ แพลงก์ตอนหรือสาหร่ายเซลล์เดียวขนาดเล็กมากๆสีเขียว เจริญเติบโตและเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วจนเต็มท้องทะเล เพราะปริมาณธาตุอาหารคือไนเตรตและฟอสเฟตสูงขึ้น พร้อมกับมีปัจจัยแวดล้อมคือแสงแดด อุณหภูมิ และความเค็มของน้ำทะเลที่เหมาะสมค่ะ แม้จะไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ แต่ก็ส่งผลเสียต่อทะเลนะคะ เพราะสาหร่ายจะแย่งออกซิเจนในน้ำจนปลาขาดอากาศหายใจตายได้ค่ะ และแม้จะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่ก็ถูกกระตุ้นด้วยฝีมือมนุษย์ เพราะธาตุอาหารในน้ำทะเลก็มาจากน้ำเสียของชุมชน โรงงานหรือภาคเกษตรกรรม ที่ไหลลงทะเลในที่สุดนั่นเองค่ะ
ทุกวันนี้เด็กไทยจำเป็นต้องเรียนรู้อย่างรอบด้าน
แผงโซลาร์เซลล์มันทำงานกันยังไงครับ
ตัวไหนผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่ากัน
การลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่แนวคิดใหม่ๆที่ช่วยโลกได้
เข้าใจหลักการทำงานของแสงอาทิตย์ การนำพลังงานสะอาดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ไปเรียนรู้วัฏจักรผลิตภัณฑ์กับบทเรียนยุคใหม่ในกบนอกกะลา วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี